ไปเลยไปเลยมา วิวสวยมากเขาช่องลม ฮะ เออ ที่ฟ้าสวยมาก ดูดิ ท้องฟ้าสวยมาก ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าก่อนเดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันหาเดี๋ยวมันปลิวตอนลงเรือไง
หัว
ไม่ใช่เดี๋ยวหมวกปลิวหายไป
หายรอบนี่ไงกระรัดคอไง
รัดคอเลยไง ดูสิ มีหมวกด้วย ว้าว พี่สิครับ เป็นไร จะไปลงเรือแล้ว
อะไร
เขาทำอะไรกัน โอ้ จะเดินไปลงเรือกันนะทุกคน ลงเรือแล้ว
ตอนนี้เยอะเราสูงลืมตาเกมเรา
อ๋อ หัวทิ่ม ตกน้ำ อย่าสิตีกันเพื่อน ไปเลย มาเร็วพี่ซีด มาเร็ว
ตอนนี้
ดูธรรมชาติดูน้ำตกอะไรไม่รู้เขาบอกให้เดินไปดูเอง
เออ ต้องไปดูชื่อก่อนนะครับ
ไปเร็ว ได้ไปเลย ไปเลยไปเลยได้ เดี๋ยวหามุมกัน โอ้มีสูงสูงอีกเธอ ข้างบนนู่นน่ะ ไปดิ เริ่มแดดออกแล้วน่ะ แดดเริ่มออกแล้วอ่ะ อืม ผีเชื่อจำเลย แต่ตอนนี้จะหัวทิ่มนะ <laughs> ขอนั่งละกัน หัวทิ่มก่อน เออ เปล่าหัวจะทิ่ม ฮึบ
มาถ่ายมาไหมล่ะ
ไม่สวย
เราก็แบบดึงง่ายเลย
อันนี้เลื่อนแน่นอน เดี๋ยวนะมึง หาหาลายกัน เฮียลื่นไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวไปทางนี้ด้วย
เพื่อนนะ
หาเหลี่ยม กูว่าแล้ว โอ๊ย
เดี๋ยวให้พี่เราขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวดิ
ไว้เดี๋ยวให้เขา
แล้วปีนตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
เธอลองปีนนี้ดิเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันอยู่ข้างล่างก่อน
มาพี่ มันลื่นนะพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะรองเท้ามันลื่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ หนึ่งดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทษนะ อ๋อนี่แหละอึ๊บ
เนี่ยเขาเดินง่ายกว่าเยอะ
ทุลักทุเลจริง
โอ้ข้างล่างเดินได้ไหม เนี่ยเดินได้เนี่ยข้างล่างง่ายๆ
ไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวปีนขึ้น อุ้ย ระวัง
มา
ถือกล้องอ่ะ ยิงมา ได้แล้ว ฮึบ ใช่ วิวสวยมากเขาช่องลม ฮะ เออ เอาเหรอ ปุ๊บปั๊บ อย่าเพิ่งไปกัน มานั่ง แต่ตก สไลด์ลง จุ๋ม ขอล้างมือก่อนได้ไหมมือเลอะหมดแล้ว ตัวก็เลอะ เว้ยมีปลาด้วยอ่ะ ดูดิ ปลา ตัวก็เปียก ก็มันเลอะอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำดีๆล้างน้ำไม่ได้เหรอ นู่นมันไหลมาจากนู่นนะ ไปไงอ่ะ ไปทางนี้ไหม ไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ กลัว จะตกไหมเนี่ย ให้รอดรอด อย่าพึ่งดิ จะไปนี่
จะลุยน้ำนี่เลยเหรอ
แม่น้ำใช่ไหมฮะ มันจะไปไปได้อยู่นะ
ไปได้
ต้องลึกเนี่ย
ไม่ลึกหรอก เดี๋ยวพี่เขาพี่เขาไปก่อน เธอไปขึ้นข้างบน
เดินได้ละ
ไปได้เขายังมาได้เลย
มาได้ครับ
ว้าวลุยน้ำ พูดเลย
อะไรนะ
แล้วออกหลังคอไหมล่ะ
อย่าให้ขำได้ไหม
อะไรนะ
อย่าให้ขำได้ไหม
น้องไม่เอาแล้ว
นะคะพี่ ขอบคุณ
ไป
โอเคก็
ไม่รอดอย่างที่สอง ย่าเลยเลย ดึงดึงอันนั้นน่ะดึงตอไม้ดึงตอไม้ นั่นน่ะ มามามา สาวมาระวังตรงนี้ก็ลื่นนะ มามา มาไม่เป็นไร ไปล้างในเรือตอนเรือแล่นน่ะ
ตอนแรก
ตกจุ้มเลย หนูก็ตกตู้เหมือนกัน ลื่นไง
ยายเห็นไหมอ่ะเมื่อกี้
หนูก็ลื่นตู้เหมือนกัน
Lu pikir ada prum tai lu gue sungguh.
Buke, yuk yuk
ยกกระโดด
กระโดด
เดี๋ยวปวดหลัง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้า ขอบคุณ
อุ้ยลื่น เอาไป
จะรอดไหมวันเนี้ย ฮึบ ตกตู้เลย ตกตู้ เฮ้ลงแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วดูหน้า สภาพมีแต่เหงื่อ เหนื่อยนิดหน่อย พี่ชินเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก สบายสบาย
ดูเหงื่อ ตกน้ำตุ้มไปหนึ่งกุ
เขาล่วงเลยครับเขาล่วงเลยคนนี้เขาล่วงครับเขา
หมูบิน
ดินก็ทานน้ำหนักไม่ไหวครับพังถล่น
อย่าอายคนมากนะ
ไปยี่ไปเรื่องคนเดียว
ไม่คนอื่นเขาก็ล่วง่
ไม มีหรอก
พี่คนนะคะยังล่วงเลย
ไม่รู้มันก็ทำอะไรไม่ดีดีก็ล่วง
เขาโดดมั้ง
ฮะ
เขาน่าจะโดด อืม
ตอนนี้เรามาเที่ยวน้ำตก สาลิกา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 ไก่ เสียค่าเช่า คนละสี่สิบบาทผู้ใหญ่สองคนเป็นแปดสิบบาท
ทยอยมากันเนาะ
มีห้องอยู่
โอ้โห สวย
มองข้าง เดินลงไปข้างใน ตรงนี้ก็พอเนี่ย เออ เธอเอากระเป๋ามา กระเป๋ามา เทกระจาดเนี่ย ฉันเห็นนะ น้ำเย็นมาก อยากเล่นมาก
เปลี่ยนแค่ที่
อาหารของเราชาบู ส้มตำกินเลย